กองทัพอากาศไทยในยุคปัจจุบันถือว่าเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่มีความสมดุลและมีประสิทธิภาพสูงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องบินขับไล่ที่ไทยใช้งานไม่ได้มีเพียงแค่จำนวนที่เหมาะสมเท่านั้น แต่ยังถูกคัดเลือกให้สอดคล้องกับภูมิประเทศ ภารกิจป้องกันประเทศและงบประมาณของชาติอย่างรอบคอบ การพัฒนาและการจัดหาเครื่องบินขับไล่ของไทยจึงไม่ใช่เรื่องของความหรูหรา แต่เป็นเรื่องของความคุ้มค่าความพร้อมรบและความสามารถในการปฏิบัติการจริงในทุกสถานการณ์ หากพูดถึงภาพรวมของเครื่องบินขับไล่ไทย สิ่งที่โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีจากตะวันตกและการปรับใช้งานให้เหมาะกับสภาพอากาศเขตร้อน เครื่องบินขับไล่ของไทยต้องเผชิญกับอุณหภูมิสูง ความชื้นมาก และต้องสามารถขึ้นบินจากฐานทัพที่อยู่ใกล้ทะเลหรือพื้นที่ป่าเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นสมรรถนะด้านเครื่องยนต์ ความทนทานของโครงสร้าง และระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินจึงเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่ง หนึ่งในหัวใจหลักของกองทัพอากาศไทย คือเครื่องบินขับไล่แบบอเนกประสงค์ที่สามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการป้องกันน่านฟ้าการโจมตีภาคพื้นดินการสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศและการลาดตระเวนเครื่องบินเหล่านี้ถูกออกแบบให้มีเรดาร์ประสิทธิภาพสูง สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบ และสามารถใช้อาวุธนำวิถีที่แม่นยำสูง ในด้านสมรรถนะเครื่องบินขับไล่ของไทยมีความเร็วสูงระดับเหนือเสียง สามารถทำความเร็วได้มากกว่า สอง เท่าของความเร็วเสียงในบางรุ่น มีอัตราไต่ระดับที่รวดเร็วทำให้สามารถตอบสนองต่อการละเมิดน่านฟ้าได้ในเวลาอันสั้น ความคล่องตัวในการรบระยะประชิดก็เป็นอีกจุดเด่น ด้วยการออกแบบปีกและระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัล นักบินสามารถควบคุมเครื่องบินได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาวะการบินที่ยากลำบาก เรดาร์ของเครื่องบินขับไล่ไทยในยุคใหม่สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกัน มีความสามารถในการแยกแยะเครื่องบินข้าศึกออกจากสัญญาณรบกวน และทำงานร่วมกับระบบข้อมูลทางยุทธวิธี ทำให้การรบทางอากาศไม่ใช่เพียงการต่อสู้แบบตัวต่อตัว แต่เป็นการทำงานเป็นเครือข่ายทั้งฝูงบิน อาวุธที่ใช้งานกับเครื่องบินขับไล่ไทยก็มีความหลากหลาย ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้สำหรับการรบประชิด ขีปนาวุธพิสัยกลางสำหรับการสกัดกั้นในระยะไกล ไปจนถึงอาวุธอากาศสู่พื้นแบบนำวิถีที่สามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญด้วยความแม่นยำสูง สิ่งนี้ทำให้เครื่องบินขับไล่ไทยไม่เพียงแต่ป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังสามารถสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินและภารกิจร่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่ของค่าใช้จ่ายและราคาการจัดหาเครื่องบินขับไล่เป็นการลงทุนขนาดใหญ่ของประเทศ ราคาต่อเครื่องของเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่อยู่ในระดับหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับรุ่นอุปกรณ์และแพ็กเกจอาวุธที่รวมมาค่าใช้จ่ายไม่ได้จบแค่การซื้อเครื่องบิน แต่ยังรวมถึงค่าฝึกนักบินค่าอะไหล่ค่าบำรุงรักษาและการอัปเกรดระบบในระยะยาว สิ่งที่ทำให้กองทัพอากาศไทยได้รับการยอมรับคือการเลือกเครื่องบินที่มีต้นทุนการใช้งานต่อชั่วโมงไม่สูงเกินไป เมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ เครื่องบินขับไล่บางรุ่นอาจมีราคาซื้อเริ่มต้นสูง แต่มีค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าในระยะยาว ทำให้เหมาะสมกับงบประมาณและการใช้งานจริงของไทย การฝึกนักบินก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ สมรรถนะของเครื่องบินจะไร้ความหมายหากนักบินไม่สามารถดึงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ กองทัพอากาศไทยให้ความสำคัญกับการฝึกทั้งในประเทศและต่างประเทศ ใช้เครื่องบินฝึกขั้นสูงและเครื่องจำลองการบิน เพื่อให้แน่ใจว่านักบินมีความพร้อมสูงสุดในการปฏิบัติภารกิจจริง เมื่อมองในมุมยุทธศาสตร์เครื่องบินขับไล่ไทยถูกวางบทบาทให้เป็นกำลังหลักในการป้องกันน่านฟ้าและรักษาอธิปไตย การมีฝูงบินที่พร้อมรบตลอดเวลาเป็นการสร้างความยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านและผู้ที่อาจคิดคุกคามต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ในด้านการเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาค เครื่องบินขับไล่ของไทยอาจไม่ได้มีจำนวนมากที่สุด แต่มีความสมดุลระหว่างคุณภาพและปริมาณ สมรรถนะโดยรวมถือว่าอยู่ในระดับสูง สามารถรับมือกับภัยคุกคามในภูมิภาคได้อย่างมั่นใจ ราคาของเครื่องบินขับไล่เมื่อรวมค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานอาจสูงถึงหลายพันล้านบาทต่อฝูงบิน แต่เมื่อเทียบกับความมั่นคงของชาติ ความสามารถในการป้องกันประเทศและการรักษาสันติภาพถือว่าเป็นการลงทุนที่จำเป็นและคุ้มค่า ในอนาคตกองทัพอากาศไทยยังมีแนวโน้มในการพัฒนาและอัปเกรดเครื่องบินขับไล่อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงเรดาร์ ระบบอาวุธ หรือการเชื่อมต่อข้อมูลเพื่อให้สามารถรับมือกับรูปแบบสงครามสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เมื่อพิจารณาทั้งสมรรถนะราคาและบทบาททางยุทธศาสตร์จะเห็นได้ว่าเครื่องบินขับไล่ของไทยไม่ได้ถูกเลือกมาเพราะความสวยงามหรือชื่อเสียงเท่านั้น แต่เป็นผลลัพธ์ขององค์การวิเคราะห์อย่างรอบด้าน เพื่อให้ได้เครื่องบินที่เหมาะสมที่สุดกับประเทศ เครื่องบินเหล่านี้คือกำลังสำคัญที่ยืนหยัดปกป้องน่านฟ้าไทย และเป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมและศักยภาพทางทหารของชาติในยุคปัจจุบัน ทั้งหมดนี้คือภาพรวมการรีวิวเครื่องบินขับไล่ของไทย ทั้งด้านสมรรถนะและราคาที่สะท้อนให้เห็นถึงความจริงในสนามรบและโลกแห่งยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เพียงข้อมูลบนกระดาษแต่คือพลังที่มีอยู่จริงบนท้องฟ้าไทย